ครบรอบ สิบเอ็ด ปี PRAEW ICONIC BEAUTY สองพันยี่สิบห้า โปรเจกต์ประกาศรางวัลผลิตภัณฑ์และบริการความงามแห่งปี ที่จัดโดยนิตยสารแพรว ในบริษัท เอ เอ็ม อี Imaginative จำกัด ภายใต้เครืออมรินทร์กรุ๊ป ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ The Icon of Perfection ความสมบูรณ์แบบที่ขึ้นอยู่กับความพอใจของตัวเอง พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้คร่ำหวอดในวงการบิวตี้ และยังเป็นสายคอนเทนต์สุดครีเอทีฟที่กำลังมาแรง ร่วมด้วยนักแสดงอย่างลุคอิชิคาวะ สนยุคส่งไพศาล หญิงรัฐา และผู้บริหารตัวแทนแบรนด์ความงามเข้าร่วมงานครับ
วันนี้ก่อนอื่นบอกต้องบอกเลยว่าเป็นครบรอบ สิบเอ็ด ปีของ PRAEW Iconic Beauty ปีนี้เป็นไงบ้างคะในเรื่องธีมในเรื่องของอะไรคุณเตยก่อน
ในเรื่องธีมคอนเซปต์ของปีนี้ก็คือ The Icon The Icon of Perfection นะคะ เป็นเรื่องของความสมบูรณ์แบบคำว่าสมบูรณ์แบบ ซึ่งในที่นี้เราไม่ได้หมายถึงว่าสวยเป๊ะแบบเหมือน เอ ไอ อะไรแบบนั้น แต่เราหมายถึงความพึงพอใจในสิ่งที่แบบว่าเราสวยในจุดที่เราพอใจเรามีความสุขแบบไหนคือแบบนั้น อันนี้คือเป็นความเป็นคำว่า perfection ของคนยุคนี้ค่ะ
ปีนี้จะมีอะไรที่แบบว่าแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมาบ้างคะคุณเตย
ปีสิ่งที่แตกต่างเลยก็คือเราเอ่อมีเกณฑ์การตัดสินที่จะยึดโยงกับเรื่องของเอ่อไลฟ์สไตล์ความชอบของคนยุคนี้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่างเช่นแบบสมมุติว่าฝั่งหัตถการเราก็จะต้องดูอันที่แบบมี downtime น้อยแบบเอ่อมีมีการพักฟื้นน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือต้องใช้ง่ายใช้ได้รวดเร็วเหมาะกับคนยุคนี้
อืมก็คือเป็นเกณฑ์การตัดสินไปเลย่
ใช ค่ะ
อยากถามด้านกรรมการบ้างค่ะว่าแต่ละคนมีเกณฑ์การตัดสินยังไงของตัวเองบ้างเริ่มจากคุณเอ็มก่อนเลย
จริงๆผมก็ใช้หลักเกณฑ์ต้องลองใช้เองนะครับแล้วก็อ่าใช้มาตรฐานที่แบบตรงไปตรงมาเลยตัวไหนดีไม่ดีผมก็จะพูดแบบตรงไปตรงมาเลยครับแล้วก็เลือกจากผลิตภัณฑ์ที่มี innovation ใหม่ๆแล้วก็ texture รวมถึง feeling เข้ากับไลฟ์สไตล์ของยุคปัจจุบันให้มากขึ้นครับ
อืมทางคุณปาร์ตี้ค่ะเราเป็นสาย luxu เราจะต้องแบบว่ามีความ luxu อะไรด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะปาร์ตี้ก็เหมือนพี่เอ็มเลยค่ะก็คือเลือกใช้เองทุกตัวแล้วก็เหมือนแบบดูจาก finish texture ที่เข้ากับเอ่อชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ชีวิตประจำที่เราประจำวันที่เราใช้กันทำให้มันง่ายขึ้นหรือแต่งนิดเดียวก็สวยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมด้านคุณหมอค่ะ
ค่ะของโดนัทนะคะก็จะดูตั้งแต่วิทยาศาสตร์และศิลปะค่ะโดนัทคิดว่าสองศาสตร์เนี่ยมันต้องไปด้วยกันในการใช้สกินแคร์เนี่ยนะคะนอกเหนือจากสูตรที่ดีแล้วเวลาเราใช้อะมันต้องทำให้เรามีความสุขดังนั้นโดนัทก็เลยดูตั้งแต่สูตรเลยแล้วก็ลองใช้จริงค่ะแล้วถึงจะตัดสินได้ค่ะ
แสดงว่าแต่ละแบรนด์แต่ละที่เข้ามานี่คือต้องผ่านการคัดเลือกอย่างหนักเหมือนกัน
เข้มข้นเลยค่ะ
แน่นอน เรา
ที่สุด <chuckles>
ติ๊กกันทุกช่องเทียบกันทุกตาราง
ผลิตภัณฑ์เยอะมาก
ใช่แบบ
ดูว่าแบบ
แล้วที่ดีๆเยอะมากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ